ครับสวัสดีครับผม Chaiyathat Service นะครับวันนี้ผมจะพามาปิดระบบ สารทำความเย็นของตู้เย็นนะครับหลังจากที่ผมเติมน้ำยาตู้เย็นไปเรียบร้อยนะครับ ตู้เย็นตัวนี้ก็ใช้น้ำยา 134A นะครับ ก่อนที่จะทำการเชื่อมปิดระบบนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นท่อบริการนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปิดระบบนะครับขั้นแรกนะครับเราต้องเสียบปลั๊กตู้เย็นนะครับให้ ตู้เย็นเนี่ยทำงานซะก่อนนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กตู้เย็นให้ตู้เย็นทำงานแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะวางแผนการเชื่อมกันนะครับ เราจะเชื่อมแถวๆนี้นะครับ ก่อนเชื่อมนะครับก็ให้เอาผ้าชุบน้ำนะครับ มาปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ อุปกรณ์อื่นได้รับความเสียหายนะครับอย่างนี้ครับ ปิดไว้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเอา คีมล็อกนะครับคีมล็อกเนี่ยก็ ปากด้านบนเนี่ยนะครับมันจะ มนๆนะครับ นี่มันจะกลมๆนะครับเหมือนแท่งเหล็ก จะไม่เหมือนคีมล็อกแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ คีมล็อกธรรมดาแบบนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆอีกที นี่ครับคีมล็อกแบบนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้อง ใช้คีมล็อกแบบนี้นะครับเนี่ยปากมันจะกลมๆแบบนี้นะครับเป็น คีมล็อกสำหรับงานเชื่อม ปิดระบบของตู้เย็นโดยเฉพาะนะครับโอเค นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ ผมก็จะทำการเอาคีมล็อกนะครับ ปิดระบบไปก่อนนะครับหนึ่งรอบ แบบนี้นะครับ นี่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ แล้วผมก็จะปิดอีกรอบนึงนะครับรอบสอง นะครับ จะปิดทั้งหมด2รอบนะครับเพราะว่าจะได้เป็น สัญลักษณ์ว่าตู้นี้เราเป็นคนทำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาคีมล็อกนะครับ ปิดไว้เลยให้แน่นคีมตัดนะครับตัด คีมอะไรก็ได้นะครับตัดออกเลย ครับ นะครับ นะครับ ผมก็จะทำการเอาคีมอีกตัวหนึ่งนะครับมาบีบ ให้แบนแบบนี้นะครับ เห็นชัดกันไหมครับนี่ครับจะบีบให้แบนแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการเชื่อมนะครับ เราต้องมั่นใจนะครับว่าเราได้ทำงานระบบเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ กดลงไปครับแบบนี้ครับ อย่าให้ไปโดนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ พอเริ่มแดงนะครับ เราก็ เชื่อมปิดระบบนะครับ แบบนี้ เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ลอง เอาน้ำยาล้างจานนะครับ ใส่เข้าไปครับ ถ้าไม่มีรอยฟองน้ำนะครับ ถ้าไม่มีรอยฟอง นะครับ ก็ถือว่า เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกติ โอเคครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนะครับ Chaiyathat Service เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ